สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะนำความรู้ เกี่ยวกับคำตอบของสมการนะคะ ซึ่ง ได้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้ก็มาเพิ่มเติมกันนะคะ เกี่ยวกับการหาคำตอบของสมการโดยใช้วิธีการลองแทนค่าตัวแปรนะคะ โดยอธิบายเพิ่มเติม จาก การเฉลยแบบฝึกหัด 1.2 นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับคำตอบของสมการนะคะ ก็คือจำนวนที่แทนค่าตัวแปรในสมการแล้วทำให้สมการเป็นจริงนะคะ ซึ่งรูปแบบของสมการง่ายๆ ก็จะเป็นสมการที่ เป็นการบวกการลบ การคูณ และก็การหารนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1วิธีการคิดแบบง่ายๆเลยก็คือ2บวกอะไรนะคะ เอาตัวแปรของเราคิดว่าจะเป็นอะไรนะ2บวกอะไรมีค่าเป็น8คะ2บวก6นะคะ ดังนั้นคำตอบของเรานะคะ ตัวแปร a ก็จะเท่ากับ6นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของสมการข้อที่1นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ a ลบ5เท่ากับ3วิธีการคิดก็คือเลขอะไรจะเป็นตัวตั้งแล้วเอาออก5จะเหลือ3คำตอบก็คือ8ใช่ไหมคะ ต่อไป3คูณกับอะไรถึงจะเป็น15 3คูณอะไรคะ3คูณ5นะคะ ดังนั้น a ของเราก็จะมีค่าเป็น5นั่นเอง ต่อไป ข้อที่4 a หาร2เท่ากับ6นะคะ เลขอะไรเอ่ยที่หาร2หรือแบ่งครึ่งแล้วมีค่าเป็น6คะ a ก็จะเป็น12นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาคำตอบของสมการจากการลองคิดว่าจะเอาเลขอะไรนะมาแทนตัวแปรแล้วทำให้สมการเป็นจริง ก็คือแทนค่าลงไปแล้วซ้ายของสมการก็มีค่าเท่ากับทางขวาของสมการ นะคะ ต่อไป แบบฝึกหัด ที่ 1.2 มาลอง ใช้วิธีการ แทนค่าตัวแปรนะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบของสมการกันดูนะคะ ข้อ 1 a บวก3เท่ากับ2 a จะเป็นเลขอะไรนะที่จะบวก3แล้วเท่ากับ2นะคะพอเราเรียนต่อไปจะมีวิธีการใช้สมบัติการเท่ากันมาหาอยู่นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้คุณครูอยากจะให้เราฝึกคิดว่าน่าจะเป็นเลขอะไรนะ แล้วก็เอาเลขนั้นมาลองแทนค่านะคะ อย่างเช่นตอนนี้ เลขที่จะแทนค่าใน a แล้วทำให้คำตอบลดลงนะคะแสดงว่า ตัวหน้านี้จะต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะคะแล้ว3จะเอาออกเท่าไหร่ถึงจะเหลือ2คะ3ต้องเอาออก1ดังนั้น a ของเราน่าจะเป็นลบ1นะคะเราก็มาลองแทนค่าดูซิว่าจริงไหมนะถ้าแทน a เป็นลบ1แล้วจะทำให้สมการนี้เป็นจริงนะคะก็แทน a ได้ลบ1ก็เป็น a เป็นลบ1บวกกับ3เท่ากับทางขวาเป็น2การบวกเครื่องหมายต่างจับค่าสมบูรณ์ของเขามาลบกันนะคะ3เอาออก1เหลือ2ตอบตามเครื่องหมายตัวมากนะคะก็คือ3เป็นบวกตอบบวก เท่ากับ2จริงไหมคะ จริงนะคะ ถ้าเป็นสมการที่เป็นจริงแสดงว่าคำตอบของสมการ a บวก3เท่ากับ2ก็คือเลขลบ1นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2เป็นสมการการคูณบ้าง2จะคูณกับอะไรเนาะถึงจะได้15นะคะ คิดง่ายๆเลยนะคะอะไรที่เพิ่ม2เท่าแล้วได้15นะคะบางคนคิดออกแล้วว่าจะเป็น 7.5 แน่เลยนะคะถ้าคิดไม่ออกหนูก็เอาเลขที่ ง่ายที่สุดก็คือเอา15หาร2นะคะแทนลงไปปุ๊บ2กับ2ตัวนี้ก็จะตัดกันหมดไป นะคะ ก็จะเหลือเป็น15นะคะหรือใครแบบปิ๊งไอเดียเลยว่าโอ้ครูหารเลยก็ได้ เป็นครึ่งหนึ่งของ15ก็คือ 7.5 นั่นเองนะคะข้อนี้ คุณครูจะใช้15ส่วน2เนาะแต่นักเรียนสามารถใช้ 7.5 ได้นะคะใช้ได้ทั้งสองเลขเพราะว่าเป็นค่าที่เท่ากัน คุณครูจะลองใช้แทน b ด้วย15ส่วน2นะคะเป็นคำตอบจริงไหมเราก็แทนลงไปในสมการ ตรงไหนเป็น b ก็แทนด้วย15ส่วน2ลงไป นะคะว่าจะเท่ากับ15จริงไหมนะคะ2ตัวนี้การคูณเศษส่วนนะคะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัวใดตัดทอนได้ตัดก่อน2 1เป็น2 2 1เป็น2ก็จะเหลือซ้ายเป็น15ขวาเป็น15จริงไหมคะ จริงนะคะถ้าเป็นสมการที่เป็นจริงแสดงว่าคำตอบของเขาก็คือ15ส่วน2นั่นเองนะคะดังนั้นคำตอบของสมการ 2b เท่ากับ15ก็คือ15ส่วน2แต่ถ้านักเรียนแทน 7.5 ตรงนี้นักเรียนก็ตอบ 7.5 ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ s ลบ1ส่วน7เท่ากับ0การที่เขาจะลบกันแล้วเป็น0แสดงว่าจะต้องเป็นเลขเดียวกันลบกันใช่ไหมคะดังนั้นตัวนี้เป็น1ส่วน7เราก็ตอบได้เลยว่าเป็น1ส่วน7นะคะแทนค่าดูซิจริงไหม1ส่วน7ลบ1ส่วน7มีค่าเท่ากับ0นะคะ ดังนั้น ตัวเลขเดียวกันลบกันเป็น0แน่นอน เป็นจริงไหมคะ เป็นจริงนะคะถ้าเป็นจริงแสดงว่าคำตอบของสมการ s ลบ1ส่วน7เท่ากับ0ก็คือ1ส่วน7นั่นเองนะคะ ข้อที่4ลบ t เท่ากับ0นะคะ t จะเป็นเลขอะไรเนาะ ตอนนี้ลบของอะไรเท่ากับ0ก็ต้องเป็นเลขเดียวกันใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็จะเป็น t เท่ากับ0นั่นเองเพราะ ลบ0ก็จะมีค่าเท่ากับ0ลบคูณ0ก็เหมือนกับเอาลบ1อะค่ะ มาคูณกับ0เขาก็จะมีค่าเป็น0นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสมการที่เป็นจริงนะคะดังนั้นคำตอบของสมการลบ t เท่ากับ0ก็คือ0นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ 7c บวก6เท่ากับลบ1นะคะ การที่เขาจะตอบเป็นลบ1นะคะแสดงว่าจำนวนตรงนี้เราจะต้องเป็นลบ นะคะคล้ายกันกับข้อ1เลยนะคะทีนี้จะทำให้เหลือลบ1ตรงนี้ก็จะต้องเป็นลบ7นะคะการที่จะเป็นลบ7 7จะคูณอะไรได้ลบ7คะ ต้องคูณด้วยลบ1นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของสมการข้อนี้น่าจะเป็นอะไรคะ ลบ1ลองแทนค่าดูซิว่าจริงไหม นะคะ 7c 7คูณลบ1ถ้าแล้วก็ไปบวกกับ6เท่ากับลบ1ไหม นะคะ7คูณลบ1ก็ได้ลบ7ลบ7บวก6นะคะ อันนี้เครื่องหมายต่าง ค่าสมบูรณ์ลบกันค่าสมบูรณ์ตัวมากคือ7ลบ6เหลือ1คำตอบตอบตามเครื่องหมาย ที่เป็นค่าสมบูรณ์มาก ตอบลบ ขวาเป็นลบ1สมการเป็นจริงไหมคะ จริงนะคะเมื่อสมการเป็นจริงเลขที่แทนค่าสมการก็จะเป็นคำตอบของสมการ 7c บวก6เท่ากับลบ1ก็จะตอบลบ1นะคะ ต่อไปข้อที่6 x ส่วน5เท่ากับ10นะคะ x ส่วน5เท่ากับ10อะไรเอ่ย หาร5แล้วได้10นะคะ แสดงว่า5ก็จะต้อง คูณ10ได้50นะคะคิดย้อนจากตัวนี้ก็ได้ นะคะ x ของเราจึงน่าจะเป็น10เท่าของ5ก็คือ50นั่นเองนะคะ50หาร5ลองแทนค่าดูซิว่าจริงไหมนะคะ50หาร5 5 1เป็น5 5 1เป็น5 5 0เป็น0นะคะก็จะได้10เท่ากับ10เป็นจริงไหมคะ เป็นจริงถ้าเป็นจริงแสดงว่าคำตอบของสมการ x ส่วน5เท่ากับ10ก็คือ50นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่7นะคะ 2y ส่วน3เท่ากับลบ2นะคะ ตัวนี้ต้องการให้ได้คำตอบเป็น ลบ2ใช่ไหมคะแสดงว่าข้างบนตรงนี้จะต้องเป็นลบนะคะซึ่งลบตัวนี้จะต้องมีค่า มากกว่า2ส่วน3 2เท่านะคะดังนั้นคำตอบวิธีการทำไงนะคะอยากให้3หายไปแสดงว่าตอนนี้ต้องมี2แล้วสิ่งที่เราต้องการก็คือแค่เอาลบเพิ่มขึ้นมาและทำให้3หายไป อยากให้3หายไปก็ต้องเอา3มาคูณตัวเศษ และอยากให้เกิดลบตรงนี้ก็น่าจะเป็นลบ3ใช่ไหมคะลองแทนซิว่าจริงไหมถ้าไม่ใช่เราก็แทนตัวอื่นต่อนะคะ2ส่วน3คูณกับ ลบ3ดูซิว่าจะเป็น มีค่าเท่ากับลบ2ไหมนะคะตัวนี้3เป็นตัวหาร3 1เป็น3 3 1เป็น3เหลือ2คูณลบ1ก็จะได้ลบ2ซึ่งเท่ากับลบ2ฝั่งขวาพอดี เป็นสมการที่เป็นจริงนะคะดังนั้นคำตอบของสมการ 2y ส่วน3เท่ากับลบ2ก็คือลบ3นั่นเองนะคะดูครูทำเหมือนจะง่ายนะคะแต่ถ้านักเรียนคิดเองก็จะต้องใช้เวลาเยอะกว่านี้หน่อยนะคะแต่ถ้าทำบ่อยๆเราก็จะคล่อง ต่อไปข้อที่8นะคะ z กำลัง3เท่ากับลบ 1,000นะคะ อันนี้ ไม่ยากเท่าไหร่นะคะเพราะกำลัง3เกิด0ขึ้น3ตัวแสดงว่า z ตัวนี้ต้องเป็น10กำลัง3แน่นอนเมื่อเป็นลบคูณกัน3ตัวจะได้ลบได้ตัวฐานต้องเป็น ลบนะคะอันนี้ ขออภัยนะคะเป็น z นะคะ ดังนั้นฐานก็จะต้องเป็นลบด้วยและเป็น10ด้วยคือลบ10นั่นเอง ลบ10ยกกำลัง3เท่ากับลบ 1,000 จริงไหมนะคะ ก็จะเป็นลบ10คูณลบ10คูณ ลบ10นะคะลบคูณลบเป็นบวกบวกคูณลบได้ลบนะคะก็ซ้ายก็จะเป็นลบและ10คูณ10เป็น100 100คูณ10เป็น 1,000 นะคะดังนั้นฝั่งซ้ายก็จะเป็นลบ 1,000 นะคะฝั่งขวาก็เป็นลบ 1,000 เป็นสมการที่เป็นจริงไหมคะ เป็น จริงนะคะเมื่อสมการนี้แทนด้วยลบ10แล้วทำให้สมการเป็นจริง คำตอบของสมการ นะคะตัวนี้ก็จะเท่ากับลบ10นั่นเอง ต่อไปข้อที่9 5x กำลัง2เท่ากับ20นะคะ5จะคูณกับอะไรได้20คะวิธีการคิดแรก5คูณกับ4แน่นอน ทีนี้ x กำลัง2จะทำให้ได้4นั้น x ต้องเป็นเลขอะไรบ้างคะ ตรงนี้แหละที่นักเรียนจะ ต้องมาคิด มากหน่อยนะคะ การที่ x กำลัง2จะได้4นั้น นะคะเราสามารถแทนได้2กลุ่มใช่ไหมคะอาจจะเป็นบวกก็ได้คือ2กำลัง2ก็เป็น4หรืออาจจะเป็นลบก็ได้เพราะลบ2ยกกำลัง2ก็ได้4เช่นเดียวกันดังนั้นข้อนี้คำตอบของสมการจะมี มากกว่า1ตัวนะคะก็คือคุณครูขออนุญาตแบ่งเป็น2ฝั่งเนาะ เป็น2ก็ได้เป็นลบ2ก็ได้ ถ้าแทน x เท่ากับ2ครูแทนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น5คูณ2ยกกำลัง2เท่ากับ20 2กำลัง2ก็คือ2คูณกัน2ตัว ก็จะได้4ผลลัพธ์ก็จะเป็น20เท่ากับ20ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงนะคะขณะเดียวกันถ้าแทน x เท่ากับลบ2บ้างล่ะ ก็จะเป็น5คูณลบ2ยกกำลัง2เท่ากับ20จริงไหม ลบ2กำลัง2ลบคูณลบเป็นบวก2คูณ2เป็น4ก็จะเป็น5คูณกับ4นะคะคำตอบก็จะเป็น20เท่ากับ20ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงนะคะดังนั้นคำตอบของสมการ 5x กำลัง2เท่ากับ20ก็จะตอบ2และลบ2นะคะ ต่อไปข้อที่10นะคะ m บวก3ได้เท่ากับ m นี่อันนี้ก็ เป็นตัวที่ทำให้เราได้คิดว่าจริงๆคำตอบของ สมการจะมีอยู่3กลุ่มใช่ไหมคะอาจจะมีคำตอบ1ตัวมีหลายตัวหรือไม่มีคำตอบก็ได้อย่างข้อนี้ เป็นเลขอะไรสมมติครูใช้1 1บวก3ได้เท่าไหร่คะ ได้4จะเท่ากับ1เดิมไหมคะ ไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้จะไม่มีตัวเลขใดเลยที่แทนค่าลงไปแล้วบวกไป3เท่า บวกไป3ยังจะมีค่าเท่าเดิมอยู่นะคะดังนั้นตัวนี้ไม่มีนะคะ เมื่อเขาไม่มีตัวไหนที่แทนแล้ว สมมติคุณครูลองเนาะคุณลอง m เท่ากับ1 1บวก3เนี่ยเท่ากับ1ไหม นะคะ1บวก3ก็เป็น4 4จะเท่ากับ1ไหมคะ ไม่เท่านะคะ อันนี้ก็เป็นสมการที่ไม่จริง อยากจะทดสอบอีกอันนี้ลองแทนเป็นจำนวนเต็มบวกแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่แล้วลองลบบ้างครูเอาลบ1ลบ1บวก3กับ จะเท่ากับลบ1เดิมไหม ลบ1บวก3ได้2ฝั่งขวาเป็นลบ1จริงไหมคะ ไม่จริงนะคะอันนี้แทนบวกแทนลบแล้วลองแทน0ดูบ้างสิ0บวก3เท่ากับ0ไหมคะ ไม่เท่านะคะอันนี้ก็ไม่จริงอีกนะคะ ดังนั้น ถ้าเราลองแทนแล้วเป็นบวกบ้างเป็นลบบ้างเป็น0แล้วก็ยังไม่ใช่อยู่ก็แสดงว่าไม่มีจำนวนใดที่เป็นคำตอบแน่นอนนะคะดังนั้นคำตอบของสมการ m บวก3เท่ากับ m ก็คือไม่มีคำตอบนะคะ หรือถ้าจะเขียนเต็มๆก็คือ ไม่มี จำนวน ใด เป็นคำตอบนั่นเอง นะคะ อันนี้ก็ตอบแบบสมบูรณ์ นะคะ ต่อไป ข้อที่11 r กำลังสองเท่ากับ1/100นะคะตัวนี้เป็นเศษส่วนนะคะแสดงว่าตัว r ของเราก็น่าจะเป็นเศษส่วนด้วยนะคะเสร็จแล้ว r เป็นกำลังสองอันนี้มาร์กไว้เลยถ้ากำลังสองเมื่อไหร่คำตอบเนี่ย น่าจะมีสองค่าคือค่าบวกและค่าลบ ดังนั้นอะไรเอ่ยจะยกกำลังสองแล้วได้1/100แสดงว่าตัวฐานต้องเป็นอะไรคะ 1ส่วนตัวส่วนเป็น10นะคะดังนั้นคำตอบที่น่าจะใช่ก็คือ1ส่วน10และลบ1ส่วน10เพราะ10คูณ10ได้ตัวส่วนเป็น100นะคะลองดูเมื่อแทน r เท่ากับ10ครูแทนฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะกลายเป็น r เป็น1ส่วน10ขออภัยค่ะ1ส่วน10ยกกำลัง2เท่ากับ1ส่วน100ไหม นะคะอันนี้ เหมือนกับ สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ถ้ามี a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n กำลังนี้ก็จะกระจายเข้าไปแต่ละตัวนะคะ1กำลัง2ก็ได้1ส่วนด้วย10กำลัง2ก็ได้100นะคะเท่ากับ1ส่วน100พอดี อันนี้ก็เป็นสมการที่เป็น จริงนะคะต่อไปฝั่งขวาแทน r ด้วยลบ1ส่วน10บ้าง นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะลบ1ส่วน10ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ1ส่วน100ไหมลบ1กำลัง2ลบ1คือลบ1ก็ได้1นะคะ ส่วนล่างลบ10คูณลบ10ก็ได้100นะคะลบคูณลบเป็นบวก ดังนั้นเป็นสมการที่เป็น จริง นะคะเมื่อเป็นสมการที่เป็นจริงก็แสดงว่า คำตอบของสมการ r กำลังสองเท่ากับ1ส่วน100ก็คือ1ส่วน10และลบ1ส่วน10นั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายของเรานะคะ 3n ลบออก n แล้วเหลือ 2n นะคะ 3n มี n อยู่3ตัวเอาออกไป1ตัวก็เหลือ 2n อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะแทนอะไรลงไปซ้ายกับขวาก็เท่ากันเสมอ อยากลองดูสมมติคุณครูแทน เป็นบวกสัก1ตัวเช่น ให้ n เท่ากับ1นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ3คูณ1ลบ1เท่ากับ2คูณ1ไหมนะคะ3 1เป็น3 3ลบออก1เท่ากับ2 1เป็น2 3ลบ1เป็น2 2เท่ากับ2เป็นสมการที่เป็นจริงนะคะแทนบวกทุกตัวเป็นจริง ต่อไปแทนลบ ให้ n เป็นลบ1บ้าง3คูณลบ1ลบด้วยลบ1เท่ากับ2คูณลบ1ไหม3คูณลบ1ได้ลบ3นะคะ ลบด้วยลบ1ลบเปลี่ยนเป็นบวกเปลี่ยนตัวหลังเป็นจำนวนตรงข้ามจากลบ1ก็เป็น1ฝั่งขวา2คูณลบ1ก็เป็นลบ2ลบ3บวก1ก็เป็นลบ2เครื่องหมายต่างจับค่าสมบูรณ์มาลบกันแล้วตอบตาม เครื่องหมายของตัวที่มีค่าสมบูรณ์มากดังนั้นลบ2ก็จะเท่ากับลบ2เป็นสมการที่เป็น จริง ลอง0บ้างให้ n เท่ากับ0 3คูณ0ได้0ลบ0เท่ากับ2คูณ0ไหม3 0เป็น0 0ลบ0ได้0 2คูณ0เป็น0ก็เป็นสมการที่เป็น จริงนะคะไม่ว่าจะแทนบวกแทนลบหรือแทน0ก็เป็นสมการที่เป็นจริงดังนั้นคำตอบของสมการนี้ จึง เป็นจำนวนทุกจำนวนเลยนะคะ 3n ลบ n เท่ากับ 2n ก็คือจำนวน ทุกจำนวนนะคะสามารถแทนลงไปแล้วทำให้สมการเป็นจริงได้ทั้งหมดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากความรู้เกี่ยวกับการลองแทนค่าตัวแปรเพื่อหาคำตอบของสมการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ความรู้คณิตศาสตร์ที่ช่องครูตู่ math นะคะวันนี้คุณครูก็ ขอฝากไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ